สวัสดีครับ เป้าหมายต่อไปนะครับของสตาร์ทอัพช่วยคนตัวเล็กคูณ 2 ครับ เป้าหมายที่ 1 เลยนะครับของการทำสตาร์ทอัพนะครับคือการอบรมที่ให้มีการคนเข้ามาฟังนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ 1 สัปดาห์มี 5 วันนะครับไม่ต้องเข้าทุก 5 วันนะครับผมก็เข้าอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเข้า 2 ครั้ง 3 ครั้งครั้งหนึ่งบ้างนะครับแต่ขอให้สม่ำเสมอนะครับเพราะเหตุผลแรกนะครับอย่างที่บอกครับหัวใจของสตาร์ทอัพนะครับคือ agility นะครับคือความต่อเนื่องในการทำงานนั่นเองนะครับตอนนี้เรามาถึงบทเรียนที่2แล้วนะครับผมก็คือเป้าหมายต่อไปนะครับผมแน่นอนครับช่วงนี้มีโควิดนะครับมี new normal เข้ามานะครับผมอย่างที่บอกครับเมื่อเอาจากทางพฤติกรรมเลยละกันเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราออกจากบ้านนะครับไม่ต้องใส่อะไรนะครับไม่ต้องใส่แมสนะครับแต่สมัยนี้นะครับมันต้องใส่แมสนะครับนี่คือพฤติกรรมของ new normal ครับแน่นอนนะครับเมื่อมีโจทย์ใหม่นะครับมีอะไรเปลี่ยนเข้ามาเป็น new normal นะครับเรานะครับควรจะมี new skill ครับ new ความสามารถใหม่เข้ามาในการทำงานนะครับความสามารถนะครับแยกออกเป็น2ส่วนนะครับความสามารถทางด้านศาสตร์นะครับผม แล้วก็ด้านศิลปะนะครับผมซึ่งสมัยนี้นะครับโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับสมัยนี้เรียกว่าเป็นการปัจเจกบุคคลนะครับลูกค้าแต่ละคนนะครับตัวแทนแต่ละคนนะครับหรือนักออกแบบแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลูกค้านะครับในแนวตลาดที่แตกต่างกันนะครับผมจึงเน้นในเรื่องของงานศิลปะมากกว่าในเรื่องของศาสตร์นะครับคำว่าศาสตร์เปรียบเสมือนเราไปโรงงานนะครับเข้าไปโรงงานนะครับขั้นตอนที่1ต้องทำแบบนี้ขั้นตอนที่2ต้องทำแบบนี้ที่3ต้องทำแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของศาสตร์อย่างเดียวนะครับใครๆก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ แล้ว New Skill ล่ะครับจะทำอย่างไรล่ะครับง่ายมากเลยครับเพียงแค่เราลงมือทำบ่อยๆในสิ่งที่ช่วยส่งเสริมในการทำงาน ทำบ่อยๆครับแล้วเราจะเข้าใจครับแล้วเราก็จะพัฒนาแค่นั้นเองครับ แล้วสตาร์ทอัพช่วยคนตัวเล็กคูณ2เนี่ยนะครับผมโครงการนี้เนี่ยช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับผมไปดูทีละขั้นตอนเลยแล้วนะครับขั้นตอนแรกครับเราเข้ามานะครับเป็นสมาชิกนะครับก็มาฟังซูมปกตินะครับแน่นอนครับการฟังซูมนะครับเป็นการใช้ตาดูนะครับผมแล้วก็ใช้หูนะครับฟังในการสัมมนานะครับผมแล้วก็เพิ่มมาหน่อยคือการพูดคุยซักถามนั่นเองนะครับผมแต่แบบที่บอกครับการจะทำ New Skill ได้นะครับต้องลงมือทำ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 เท่านั้นนะครับผมทำทันทีอะไรเงี้ยครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าหลังจากการพูดคุยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้นะครับแนะนำมาเป็นวิทยากรนะครับเรามีความสามารถอะไรนะครับที่อยากจะแชร์ที่เป็นประโยชน์กับงานนะครับ5นาที10นาที15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วแต่สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอนะครับติดต่อทางผมหรือทางคณะทีมงานก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับวิทยากรเนี่ยได้มาอีก 50% ในการลงมือทำนะครับอยากจะครบ 100% นะครับก็มาเป็นผู้จัดครับ คำว่าเป็นผู้จัดนะครับก็คือเป็นผู้จัดซูมนะครับสมมุติว่านะครับเราอบรมแล้วนะครับ1ชั่วโมงนะครับคนที่ผู้จัดเนี่ยนะครับก็จะคุยกันอีกประมาณสัก15นาทีก็จะคุยว่าวันนี้เป็นยังไงนะครับผมมีอะไรที่เราทำแล้วดีบ้างอยากจะพัฒนาต่อบ้างหรืออะไรที่เราคิดว่าควรจะลดนะครับผมเพราะว่ามันเกินไปมันมากไปนะครับควรจะปรับอะไรนะครับเป็นอย่างนี้ทุกๆครั้ง และมีการคุยกันครั้งใหญ่ทุกๆสัปดาห์ว่าสัปดาห์ต่อไปเราควรจะเป็นธีมไหนดีอะไรดีนะครับซึ่งมันเกิดการลงมือทำมากกว่าการเป็นวิทยากรนะครับทำไปอย่างครับเรื่อยๆครับวนไปวนมานะครับผมแล้วจะเกิด new skill ครับ new ความสามารถใหม่ของแต่ละคนนะครับที่เป็นปัจเจกบุคคลนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็เอา new skill เหล่านี้นะครับผมก็ไปลงมือทำใหม่นะครับพัฒนาใหม่นะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับผมขอเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน้องเขาได้แล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดได้เยอะมากน้อยไงลองไปสัมภาษณ์นะครับผมแต่ละคนดูทีแล้วกันนะครับเอาจากน้องคนแรกก่อนเลยครับน้องใหม่ครับอันนี้นะครับเขาเคยทำในเรื่องของที่ว่าคำถามจากใจคนใหม่นะครับบรรยากาศวันนั้นนะครับดีมากเลยนะครับผมเชื่อว่าน้องเนี่ยเขาน่าจะได้ความสามารถอันหนึ่งที่ได้เพิ่มมาคือน้องเขารู้จักในเรื่องของการคำถามครับแล้วถามแล้วทำให้คนรู้สึกว่าอยากตอบนะครับผมแล้วก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะมีการอธิบายเพิ่มเติมทั้งผู้ร่วมสัมมนาทั้งหมดเลยนะครับในห้องนะครับลองไปฟังดูได้นะครับผมมีคลิปฝากไว้แล้วกันนะครับผมคนที่2ครับในเรื่องของรายได้ครับคนนี้ครับก็พูดประจำสัปดาห์เลยนะครับพูดมาประมาณ5ครั้งแล้วนะครับผม5เขาเรียกไง5วันแล้วครับผม 5-6 วันแล้วนะครับคนนี้นะครับก็เรื่องของรายได้นะครับผมก็คิดว่า skill เขาเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมเรื่องถึงกระชับนะครับจับใจความได้นะครับผมแล้วก็สั้นเข้าใจนะครับผมลองไปฟังดูได้นะครับในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับส่วนน้องคนนี้ครับหลักการประกันชีวิตด้วยกระดาษเปล่านะครับผมอันนี้นะครับผมบอกเลยว่าน้องเขาเนี่ยนะครับผมข้อจำกัดก็คือเขาทำ PowerPoint ไม่เป็นนะครับเขาก็เลยใช้แท็บเล็ตนี่แหละครับแล้วก็เขียนเลยนะครับผมแล้วน้องบอกว่าพี่คะหนูขอ new skill ค่ะ new skill ยังไงน้องหนูขอเอาหลักการการประกันชีวิตที่หนูพูดตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับผมมาเปลี่ยนเป็นพูดรายได้แล้วกันค่ะด้วยกระดาษเปล่าในสัปดาห์หน้านะคะผมบอกว่ายินดีเลยครับน้องทุกอย่างนะครับมีการพัฒนานะครับผมคนสุดท้ายครับในเรื่องของการเปิดใจด้วยพีระมิดการเงินนะครับผมอันนี้น้องคนนี้นะครับเขามีความชำนาญอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เขาได้เพิ่มในเรื่องของการทำซูมนะครับการ present ผ่านซูมการพูดผ่านซูมทำให้น้องเขาได้ไปพัฒนาในส่วนของการพูดให้กับทางบริษัทนะครับผมทางส่วนของฝ่ายงานอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปครับ New Skill ครับไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรครับแค่ลงมือทำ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 บ่อยๆเท่านั้นเองนะครับในส่วนที่เป็นส่วนที่ช่วยส่งเสริมกับงานไม่ว่าจะเป็นคิดว่าส่วนส่งเสริมน้อยส่งเสริมมากอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับลองทำดูก่อนครับอย่างคณะผู้จัดเนี่ยง่ายๆเลยครับแค่เปิดซูมครับเปิดซูมปิดซูมปิดเสียงคนฟังแทรกคนพูดแทรกในซูมแค่นั้นเองขอให้ได้มีส่วนร่วมด้วยกันนะครับผมตั้งแต่ผู้ฟังนะครับผมแล้วก็ผู้ยกมือถามนะครับผมวิทยากรนะครับแล้วก็คณะผู้จัดทำนะครับลองดูครับทีละก้าวทีละก้าวนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็คลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับเก็บเงินสำเร็จนะครับช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จแล้วก็สร้างทีมให้เก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับจากสตาร์ทอัพนะครับช่วยคนตัวเล็กคูณ2ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ